หญิง เรื่องมันก็มีอยู่ว่า ฉันกำลังสิเปิดแอร์ตอนช่วงประมาณทุ่มหนึ่งหรือ 2 ทุ่มนี่ล่ะ อ้ายก้อนแก้วก้อนคำนางก็ไปเตะตะกร้อ ซึ่งฉันเฮ็ดกับข้าวถ่าเรียบร้อยแล้วเด้ สักพักปรากฏว่าแอร์ตายค่ะ อยู่ดีๆมันก็ดับไปเลย แอร์เก่าฉันน่ะ แต่ว่าฉันก็ใช้งานมา 4-5 ปีแล้วล่ะวะ แต่ว่าบ่รู้ว่ามันเป็นนำสาเหตุอีหยัง ถึงสิเป็นด้วยสาเหตุอีหยังก็ซ่าม ณ ตอนนั้นคือฉันต้องการแอร์ใหม่ด่วนค่ะ ฉันต้องการแอร์ใหม่ด่วน <laughs> แล้วผู้บ่าวหน้าเอ็นของพวกเธอก็ไปเตะตะกร้อแม่นบ่หญิง เลทไปประมาณเกือบ 20 นาทีน่ะ อีนี่ก็ปี๊ดแตกตัวบัดนี้ โทรด่าโทรอาละวาดเลยค่ะ สิกลับมาบ่กลับมา มาเบิ่งแอร์ในเปียงเนี่ย อยู่ดีๆมันก็ตาย อยู่ดีๆมันก็บ่ติดเนี่ย อ้ายก้อนแก้วก้อนคำเลยว่า โอเค กะซั้นก็เอิ้นช่างมาซ่อม ฉันเลยบอกบ่ซ่อมค่ะ บ่ซ่อมเลย เปลี่ยนใหม่เดี๋ยวนี้ <laughs> หญิง เธอเข้าใจฟีลแม่มานบ่ คือตอนนั้นน่ะ ถ้าซ่อมน่ะ ฉันบ่รู้ว่าสิซ่อมแล้วมื้อใด หรือว่าอีหยังจั่งใดจั่งซี้แหม แล้วอ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็เลยว่า เอ้า ถ้าเปลี่ยนสิเปลี่ยนมื้อใด ฉันเลยว่า ถ้าเปลี่ยนได้ตอนนี้แฮ่งดี ประมาณ 3 ทุ่มเด้หญิง <laughs> นางก็เลยว่า โอเค มื้ออื่นฉันสิหาร้านมาเปลี่ยนให้มันเร็วที่สุด ก็เปลี่ยนเลยค่ะ เอาอันเก่าให้เขาเจ้าไป แล้วก็เอาอันใหม่มา ก็เป็นยี่ห้อมิตซู เห็นบ่ เฮือนฉันรถก็มิตซูค่ะ แอร์ก็มิตซู แต่ว่าถึงสิเปลี่ยนแอร์ใหม่แล้ว ความเครียดให้เขาก็ยังบ่เซาเด้ค่ะ เพราะว่าเขากลับเลท เครียดให้เขาก็ได้บ่พอมื้อดอกหญิง เขามาง้อมากอดมาหอมก็เซาเครียดให้เขาคือเก่าค่ะ <laughs> ลูกเพจหลายคนก็สิว่า เอายาย เจ้ายังบ่ชินบ่กับการที่เขาไปเตะตะกร้อน่ะ หญิง เอาจริงๆ เอาหญิง มันสิเอาหยังมาชิน เอาคนเฮ็ดกับข้าวถ่าแล้วอีกคนหนึ่งยังบ่ทันได้มาจั่งซี้แหม ลูกเพจก็คือสิว่าเนาะ เจ้าหิวเจ้าก็คือบ่กินก่อน บ่ มันกินบ่แซ่บ มันต้องได้กินนั่งเบิ่งหน้าเขานำ <laughs> ลูกเพจก็คือสิว่าเนาะ เอาแล้วยายนี่ ยายนี่เริ่มงี่เง่าแล้ว พอแต่เขามาง้อแม่นบ่ เขาก็ได้ขอโทษขอโทษ แค่ได้ยินคำว่าขอโทษแค่นั้นแหละหญิง อีนี่ใจอ่อนยวบยวบลงค่ะ หายเป็นปลิดทิ้ง สิ่งที่โมโหที่สุดให้เขามื้อวานเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย อันนี้ก็สิเป็นภาพบรรยากาศตอนเขาเจ้ามาติดแอร์ แล้วก็ก้อนแก้วก้อนคำจัดแต่งแบ่งบายเมี้ยนมัดอัดหมี่นั่นนู่นนี่ เพราะว่าหยังติ ฉันก็ไปทำงาน ส่วนอ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็ไปเข้ากะจั่งซี้นะ นางก็นอนยามมื้อเว็น เขาเจ้าก็มาติดแอร์ให้ประมาณ 8 โมงแล้ว ประมาณ 10 โมงกว่านี่ล่ะ หลังจากนั้นก็ตัดภาพมาที่ตอนแลงค่ะ ฉันก็วิดีโอคอลคุยกันสามคนอีกแล้ว นางก็เว้าให้ฉันฟังเนาะว่า แม่ พรุ่งนี้นะ ตาสุก ตาสุกคือไผวะติ กับปู่สุกนั่นล่ะ น้องชายแม่ย่า ผู้ที่เขาเจ้าขับรถรับส่งน้องมิวจั่งซี้นะ ลาวบอกว่าสิพาน้องมิวน่ะจอดปั๊มกาดาว ก็สิจอดอาทิตย์ละมื้อเด้ ปั๊มกาดาวคือปั๊มหยังติ ปั๊มคาเทค <laughs> คือแบบว่าเป็นการจอดปั๊มหลังเลิกเรียนจั่งซี้นะ ให้แบบว่าเขาเด็กน้อยเข้ามินิมาร์ทซื้อขนม ฉันก็เลยบอกว่า อ้าว แล้วอย่างนี้หนูจะขอตังค์คุณย่าเพิ่มไหม เพราะปกติได้ไปมื้อละ 30 บาท นางบอกว่า ไม่ค่ะ ไม่เอาเพิ่ม หนูจะเอาแค่ 30 บาทเหมือนเดิม แต่ว่าทั้งวันหนูจะไม่ซื้ออะไรเลยนะแม่ อยู่โรงเรียนน่ะ ถ้าหิวก็กินน้ำเอา ฉันก็เลยว่า โอ้ยลูก กะซั้นก็ขอเพิ่มย่าก็ได้ นางบอกว่า บ่ค่ะ มีเท่าไหร่เราก็กินแค่นั้นนะแม่ หนูแค่อดทนเฉยๆ ว่าทั้งวันหนูก็ไม่กินอะไรไง ขนมหนูก็กินแต่น้ำ แล้วก็อีกอย่างก็ห่อขนมจากที่บ้านไปสักสองห่อ แล้วก็เอานมไปสองกล่อง แค่นั้นก็อยู่ได้ทั้งวันแล้วแม่ เพราะว่ากับข้าวกลางวันก็กินที่โรงอาหาร เงิน 30 บาทหนูก็เข้ามินิมาร์ทปั๊มกาดาวได้เต็มที่ พุ้นนะลูกสาวฉัน <laughs> นิสัยมัธยัสถ์นี่น้องมิวได้มานำทุกคนเต็มๆค่ะ ได้เทิงย่า ได้เทิงฉัน ได้เทิงพ่อมัน คือเอาง่ายๆว่าย่าเพิ่นก็สอนได้ดีมากเลย แบบว่ามีเท่าใดให้กินส่ำนั้นจั่งซี้นะ บ่ให้กินเกินเลยเถิดลิมิตที่เจ้าของได้ จากนั้นก็วางโทรศัพท์กับลูกสาวแม่นบ่ คุณแม่ก็มาหาเฮ็ดแนวอยากแนวกินกินแลงค่ะ มื้อนี้อยากกินหยังวะติ อยากกินต้มมาม่าห่อเหลืองๆสดฮ้อนๆแหม กรมอนามัยหรือว่าแพทย์หญิงต่างๆก็อย่าเพิ่งเข้าเด้อ คุณแม่กินมาม่าไม่ได้นะคะ คนท้องโซเดียมมันเยอะ โอเค คุณหมอก็ห้ามคือกัน คุณหมอก็บอกว่ากินหลายๆมันบ่ดี แต่อันนี้ตั้งแต่ตั้งท้องมาคุณแม่เพิ่งกินค่ะ ฉันก็บ่ได้กินแบบนี้มา 7 8 9 เดือนแล้วล่ะ ก็เพิ่งคิดอยากนะแหม สัญญา สัญญาว่าสิกินให้เบิ่งเทื่อนี้เทื่อเดียว แต่ว่าหลังกล้องบ่แน่ บ่มีค่ะ ก็กินเทื่อนี้หลายเทื่อเดียวนั่นน่ะ บอกแล้วกินอีหยังก็ได้ให้กินปริมาณที่พอเหมาะพอควร อย่าให้กินหลายเกินไป จากนั้นก็ตัดภาพมาที่ตอนเช้าตี 4 ครึ่งคือเก่า ก็สิเอาผักยางตางหญ้าไปทำการล้างไว้ ผักยางตางหญ้าก็เหลือจากการใส่ต้มมาม่ามื้อวานนี่แหละ ก็สิมีแต่ผักบุ้งกับผักกระเฉดน้ำ แล้วก็สิมาหั่นบักพริกบ้านเฮานี่เตรียมไว้ค่ะ เพราะว่าหยังติ มื้อนี้คุณแม่สิเฮ็ดผัดมาม่าไว้ถ้าคุณพ่อ วิธีเฮ็ดวิธีทำก็คงสิบ่ต้องบอกดอกเนาะ เพราะว่าหยังติ ฉันเคยเฮ็ดให้พวกเธอเบิ่งดูแฮงแล้ว ผัดมาม่านั่นน่ะ แต่ว่าผัดยามใดวัตถุดิบและส่วนผสมบ่คือกันจักรอบ เอากับผักยางตางหญ้ามันมีหยังเฮาก็ใส่ไปอันนั้นเนาะ <laughs> แต่ว่าหลักๆส่วนมากฉันสิผัดใส่กันกับหน่อไม้เด้ ผัดมาม่าน่ะมันเข้ากัน แต่ว่ามื้อนี้บ่ผัดค่ะ มันสิหลาย มันสิบานปลายโพด แต่ส่ำนี้ก็เต็มกระทะอื้อลือแล้วฉันว่า <laughs> และนี่ค่ะ ขอบคุณรีวิวจากน้องสาวคนนี้เด้อ ใช้ดีมาก รู้สึกผิวหน้าแข็งแรงขึ้นเยอะ หน้ากระจ่างใสขึ้นเยอะ ทาแป้งแต่งหน้าง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ เอาจริงๆ สรรพคุณอีกอย่างหนึ่งที่จึ้งและดีของแบรนด์เอดของเฮาก็คือ เวลาใส่เข้าไปแล้วสิแต่งหน้าติดทนนาน แต่งหน้าง่ายบักคัก คือเครื่องสำอางมันสิเข้าหน้า มันสิเรียบเนียนไปกับหน้าแบบนี้เลยแหม แล้วมันก็สิมีความโกลว์ มีความฉ่ำวาวเลยเด้ ฉ่ำวาวเหมือนสาวเกาหลีเลยค่ะ ผู้ใดสนใจผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดของเฮาก็ทักแชทหาดุจจ๋าพาแซบได้เลยค่ะ ซั่นถ้าต้องการปลายทางก็ไปติดต่อต่อร้านค้าดุจจ๋าพาแซบได้เลยค่ะ